สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเข้าสู่รายการ Share to You นะครับ ทุกวันอังคารแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเปลี่ยนแปลงเวลาใหม่แล้วนะครับ เลื่อนมาเป็นช่วงเวลา 12:30 น.ช่วงเที่ยงครึ่งแบบนี้นะครับ พักทานข้าวไปจากนะครับ ทานข้าวไปฟังไปนะเพลินๆนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วด้วยนะครับ โอเคนะครับ เริ่มเข้ากันมาแล้วสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พักเที่ยงนะ ทานข้าวกันอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวนะครับ ฮะขออนุญาตทดสอบเสียงกันนิดนึงนะครับ ถ้าได้ยินกันชัดเจนนะ ขอเลข5มาหน่อยนะ อารมณ์ดีช่วงพักเที่ยงแบบนี้ได้กินข้าวนะครับ อารมณ์ดีแล้วนะ กดเลข5มาหน่อยเร็วนะครับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเจอกับผมนะครับ ทุกวันอังคารแบบนี้นะครับ กับรายการ Share to You นะครับ แบ่งปันเรื่องราวสุขภาพดีนะครับ สุขภาพดีทั้งร่างกายและก็สุขภาพดีทั้งเงินในกระเป๋าของตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่เจ็บป่วยนะครับ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะโอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างเอ่ยวันนี้มากันกี่ท่านแล้วนะครับ โอ้ล้นหลามแล้วฮะ สวัสดีคุณณัชชานะครับ สวัสดีคุณณัชชา สวัสดีคุณพิมพันธ์ สวัสดีคุณณภาพรด้วยนะครับ คุณอ้นนะครับ คุณกำพลนะครับ แฟนพันธุ์แท้ของเราก็เข้ามาแล้วนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe นะฮะ Subscribe นั่นเองนะสำหรับช่องUnit Channel ของเรานะครับ ก็อย่าลืมรบกวน กด Subscribe กันเลยนะครับ กับผมนะครับพันตำรวจตรีกัมปนาท แคยิหวานะครับน้องนีฟนะครับเจ้าสัวมากินั่นเองนะครับ เราก็จะเจอกันแบบนี้นะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะ คุณธนรัตน์ สวัสดีนะครับเริ่มเข้ามากันมา เยอะพอสมควรแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวในช่วงเที่ยงของวันนี้นะผมบอกเลยว่า โอ้โหว้าวมากๆนะครับเพราะว่าเป็นการแบ่งปันจากประสบการณ์จริงอีกหนึ่งท่านนะครับ ต้องบอกเลยว่าปัญหาสุขภาพของคำว่ามะเร็งเนี่ยใครๆก็ไม่อยากเป็นใช่ไหม แล้วทีนี้เรื่องของการรักษาในปัจจุบันเนี่ย มันยังยากเนาะนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับที่จะ แบ่งปันนะครับจากผู้ป่วยมะเร็งที่บอกว่าเป็นมะเร็งระยะที่3ด้วยนะ แล้วหายแล้วด้วยนะครับมาบอกเล่านะครับถึงวิธีการดูแลวิธีการฟื้นฟูนะครับสุขภาพของตัวเองอย่างไรนะครับให้หายจาก มะเร็งนะครับโอ้นะครับต้องบอกเลยว่า ครับผมครับคุณอเล็กครับผมอ่านชื่อจริงไม่ได้เลยนะฮะนะครับ <laughs> นะครับพี่อเล็กสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับนี่แฟนพันธุ์แท้อีกคนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องนะครับพี่อเล็กนะเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะครับ โอเคขออนุญาตดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องราวเนี่ยดีมากๆเลยนะครับต้องรอรับฟังเลยนะวันนี้เลยนะครับนะครับก็นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ท่านวิทยากรน่าจะพร้อมแล้วนะครับ โอเคนะครับก็เป็นใครเป็นไม่ได้นะครับก็จะเป็น สาวสวยอีกหนึ่งท่านนะครับสุดแกร่งนะผมว่าหัวใจแกร่งมากนะกับการที่ ผ่านเรื่องราวแบบนี้มาได้นะครับงั้นเราจะมารับชมแล้วก็รับฟังเรื่องราวและประสบการณ์จากท่านกันนะครับก็ยินดีนะครับต้อนรับพี่จงใจบุตรราชนะครับไปชมกันเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ อย่างเป็นทางการเนาะ ชื่อจงใจบุตรราชนะคะ ชื่อเล่นเรียกว่าพี่จงก็ได้ค่ะ อดีตคือเป็นผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกระยะที่3 ลามไปหาไตนะคะ ปัจจุบันพี่จงก็ทำงานเก็บเงินตลาดดูแลตลาดประเสริฐศาสตร์ที่จังหวัดสกลนคร ก็เรียกได้ว่า เป็น ลูกหลานชาวสกลนครนะคะ ที่ผ่านมา พี่จงก็ เกิดมาในขอเท้าความนิดนึงนะคะ คือ ที่ผ่านมาพี่จงก็เกิดมาใน ฐานะที่ค่อนข้างยากจนนะคะ พ่อเสียชีวิตตั้งแต่อายุ 13 ปี ก็คือลำบาก อยู่กับแม่หารับจ้าง ดำนา เพื่อเลี้ยงตัวเองนะคะ จนได้มาแต่งงานมีครอบครัว แล้วก็ คิดว่าตอนนั้นนะคะ ความจนมันน่ากลัว คือทำงานเก็บเงินหาเงินอย่างเดียวค่ะ ไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเอง คือหาเงินมาได้ก็เก็บเก็บอย่างเดียวไม่เคยดูแล จนกระทั่งมาเมื่อปี 60 ถึง 61 พี่จงก็เริ่มมีอาการป่วย คือปวดท้องนะคะ คิดแต่ว่าตัวเองเป็นกระเพาะ ก็เที่ยวหาหมอ ไปหาหมอเป็นโรคกระเพาะ ก็เอายามากินก็ไม่หายค่ะ จนกระทั่งมีคนแนะนำบอกว่าให้ไปตรวจดูมดลูก ว่าอย่าคิดแต่ว่าเป็นกระเพาะ ก็เลยมาไปตรวจดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไปตรวจ ก็พบว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่3ลามไปหาไตค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นพี่จงกินยาเยอะ แล้วก็คือกินยาสะสมเข้าไปมันก็ไปอยู่ในไตนะคะ ก็เริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ ก็ไปหาหมอ หมอก็เข้าคีโม นัดเข้าคีโมสายแสง คือตอนนั้นพี่จงหมอบอกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่3 ก็คือคีโม6ครั้ง สายแสง 28 ครั้ง ฝังแร่3ครั้ง คือในช่วงที่คีโมเข็มแรกนะคะ พี่จงก็น็อกแล้วค่ะ คือไม่มีปัญญาแม้กระทั่งจะเข้าห้องน้ำ พี่จงนอนอยู่4วัน4คืน คือนอนสมอยู่นะคะ คือจนสั่งเสียกับลูกแล้วก็สามีแล้วว่า คือยังไงก็ไม่รอดแน่นอนค่ะ หลังจากที่เข้าคีโมเข็มแรก สามีก็บอกว่าเธอจะตายไม่ได้นะ เพราะว่าต้องอยู่ดูลูกความสำเร็จของลูกนะคะ ก็เลยบอกว่าพี่จงกินข้าวไม่ได้ค่ะ วันละช้อนก็กินไม่ได้ โดนได้กินข้าวก็คาวแล้วค่ะ สามีก็บอกว่ากินข้าวไม่ได้ก็ให้กินไข่ หมอบอกว่าต้องกินไข่วันละ6ฟอง แต่ว่าฟองเดียวพี่จงก็กินไม่ได้ พอดีพี่จงก็เลยนึกขึ้นได้ครับ สามีบอกว่าให้พี่จงกินไข่ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเคยมีน้องท่านหนึ่งมาแนะนำเมื่อปี 57 58 คือพ่อเขาเป็นโรคไตค่ะ ต้องกินไข่ พี่จงก็นึกขึ้นได้ว่าเคยมีน้องท่านหนึ่งมาแนะนำมากีพัฒน์ก็เลยลุกขึ้นโทรหาพี่ลุง บอกว่าพี่ลุงเอามากีพัฒน์มาให้หนูหน่อย พี่ลุงก็ได้ส่งโค้ชปุ้ย คืออันนี้ต้องขอบคุณโค้ชปุ้ย คุณจิรดาชัยกูลนะคะ ที่ให้ชีวิตใหม่พี่จงกลับมารอดจากการเป็นมะเร็งในครั้งนั้น ตอนเย็นโค้ชปุ้ยเลิกงานก็เอามากิพัฒน์มาให้พี่จง ตอนนั้นล็อกเบอร์กี้ยังไม่มานะคะ พี่จงก็กินมากิพัฒน์กับไลเซนเชียลน้องปุ้ยเอามาให้พี่ มากิพัทกล่องหนึ่งแล้วก็ไลเซนเชียลกล่องหนึ่ง พอพี่จงกินไปวันแรกก็รู้สึกสดชื่น ตื่นมามีแรงค่ะ จากที่นอนอยู่4 วัน 4 คืน ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆพี่จงก็ไม่มีความสามารถที่จะไปเข้าได้ค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อยจากคีโม คือยังไงก็ไม่รอดแน่นอนค่ะ สั่งเสียไว้หมดแล้ว ทั้งลูกทั้งสามี ก็เลยได้มากินมากิพัทตื่นมาพี่จงก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย กินวันแรกก็จนสามารถไปเข้ารับคีโมสายแสงจนครบคอร์ส คือพี่จงเข้าคีโม ทุกวันพุธจันทร์ถึงศุกร์ พี่จงจะสายแสงค่ะ คือคีโมวันพุธ คีโมเสร็จก็คือลงมาสายแสงก็กลับบ้าน พอกลับบ้านก็ ช่วงที่รักษาคีโมพี่จงจะ ดื่มมากิพัทกับไลเซนเซียลไลเซนเซียลวันละ2 ซองเช้าหลังอาหารเช้าเย็นส่วนมากิพัทนี่ พี่จงไม่ได้คำนวณเลยคือว่า3 วันต่อขวดค่ะช่วงนั้นคือกลัวตายนะคะ คิดว่า ความตายแต่ก่อนนะคิดว่าความจนมันน่ากลัวแต่พอเรามาเป็นมะเร็งแล้วความตายมันน่ากลัวกว่าค่ะ ก็เลย ไม่ได้นับว่ากินเท่าไหร่คือ3 วันขวด3 วันขวด จนพี่จงสามารถทำคีโมสายแสงจนครบจนผลตรวจออกมาหมอบอกว่าไม่พบเชื้อ และในช่วงที่พี่จง หายจากมะเร็งแล้วพี่จงก็ได้มาศึกษาธุรกิจ กับโค้ชปุ้ย ก็คือจน สามารถให้พี่จงมีรายได้จาก แซงจากเงินเดือนประจำที่พี่จงทำมา จะ20 กว่าปีคือสามารถ มีรายได้มากกว่าเงินเดือนประจำของพี่จง อันนี้ก็คือและอีกอันหนึ่งที่พี่จงประทับใจมากๆก็คือ พี่จงพิชิตทริปท่องเที่ยว และพี่จงก็ได้ สามารถไปเที่ยว ล่องเรือ คือ พี่จงก็แนะนำทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตพี่จงคือเอาหรือไม่เอาพี่จงก็แนะนำหมดค่ะ คือเรารอดชีวิตจากความตายนั้นมาแล้วคือไม่อยากให้ใครเป็นเหมือนพี่จงค่ะคือก็เคสกรณีศึกษาของพี่จงนี้คืออยากให้ ทุกท่านได้เอาไว้พิจารณาตัวเองนะคะว่าอย่าทำเหมือนพี่จงเลยค่ะเพราะที่จงที่ผ่านมา คือ หาเงินเก็บเงินอย่างเดียวไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองคือไม่เคยได้กินอาหาร แบบมีประโยชน์ คือคิดแต่ว่าเก็บเงินอย่างเดียวคิดแต่ว่าความจนมันน่ากลัว พอตัวเองมาเป็นมะเร็งเลย ไม่อยากได้อะไรค่ะคืออยากได้แต่แค่ชีวิต ให้ตัวเองกลับมา รอดกลับมาอยู่กับครอบครัว กับสามีกับลูก และบุญของพี่จงก็ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างมังคีพัท ไลเซนเชียล แล้วก็ล็อกเบอร์กี้ พี่จงก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ กับโค้ชปุ้ย จิรดาชัยกูล โค้ชติ๋ว โค้ชนาจิก ที่ให้ชีวิตใหม่พี่จงกับครอบครัว อันนี้พี่จงไม่ได้นั่นนะคะ คือคำว่ามะเร็ง ไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากได้ยิน คำว่ามะเร็งก็ตายแล้วค่ะ ที่หมอบอกวันแรก จะอยากจะฝากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพนะคะ รีบหามาทานค่ะ มากิพัทล็อกเบอร์กี้ไลเซนเชียล อย่าปล่อยให้เป็นเหมือนพี่จงนะคะ ทุกคน ว่ายังไง เราไม่ตายเราก็หาใหม่ได้ค่ะ เงินทอง ขอแค่เรามีชีวิต ชีวิตรอดกลับมาอยู่กับคนที่เรารัก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นสาระหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่ดูอยู่นะคะ อย่ามองข้ามเรื่องสุขภาพ เพราะว่าพี่จงผ่านมาแล้ว ไม่อยากให้ใครเป็นเหมือนพี่จง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราดีจริงๆค่ะ อยากจะบอกว่าดีมาก ดีมากๆด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ได้มากิพัทล็อกเบอร์กี้ไลเซนเชียล พี่จงคงไม่ได้มีชีวิตกลับมานั่งอยู่ตรงนี้ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือโค้ชปุ้ยที่ดูแลพี่จงมาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในชีวิตพี่จงจนถึงปัจจุบัน ทำให้พี่จงได้ชีวิตใหม่แล้วก็มีรายได้ จากตรงนี้มาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัว ซึ่งพี่จงก็ไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณยังไงนะคะ ก็อยากจะขอบคุณบริษัท Unilever และขอบคุณผู้นำทุกท่านที่ให้โอกาสพี่จง และก็ไม่เคย ตั้งแต่ก้าวแรกที่พี่จงเข้ามาในธุรกิจนี้ทุกคนให้กำลังใจพี่จง และก็ให้ความอบอุ่น ให้ความรักความเมตตาพี่จงด้วยดีตลอดเสมอมานะคะ อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองป่วยเหมือนพี่จงเลย เพราะว่าพี่จงเป็นแล้วไม่อยากให้ใครเป็นเหมือนพี่จง รู้ไหมคะว่าคีโมมันหนักมากค่ะ หนักจนชนิดที่ว่า พี่จง ไม่รอดแน่นอนค่ะถ้าพี่จงไม่ได้กินมากิพัทกับไลเซนเซีย วันนั้น ถ้าพี่จงไม่ได้น้องปุ้ยวันนั้นก็คือจะไม่มีพี่จงคนนี้มานั่งพูดอยู่ในวันนี้ค่ะ อันนี้คือพูดจากใจจริง ในตัวของพี่จงที่ได้รับมาค่ะ และ พี่หาย แล้วพี่ก็ออกบอกบุญคนคือวันแรกที่พี่ได้ทานมากิพัทพี่ยกอธิษฐานจิต ว่าถ้าพี่รอดกลับไปพี่จะบอกบุญคนว่าให้ ดื่มมากิพัท ดื่ม ล็อกเบอร์กี้ และพี่ก็ได้แนะนำคนช่วยเหลือคน ได้แนะนำ ลุงแอที่อยู่ในตลาด เป็นโรคตับแข็งไตเสื่อม ไปสองหมอที่สกลนครหมอไม่รับหมอบอกว่ากลับไปนอนรอ อันนี้พี่จงก็ได้แนะนำให้กินมากิพัท ก็รอดชีวิตกลับมาเท่าทุกวันนี้ค่ะอยู่ทำงานอยู่กับพี่จงในตลาดนั่นแหละค่ะคือใครๆเพื่อนๆที่เห็นเขาก็บอกว่าคือไม่รอดแน่นอนค่ะ และอีกท่านหนึ่งก็ ลุงเลียงค่ะเป็นเบาหวานแล้วก็ไตเหมือนกันตัดเท้าเท้าเปื่อย ก็พี่จงก็ได้ไปแนะนำให้เขากินมากิพัท กับไลเซนเชียลก็แผลที่เท้าก็แห้ง ค่าไตก็ดีขึ้นก็ปัจจุบันพี่จงก็ยังดูแล แล้วก็ เที่ยวไป เขาก็ทานต่อเนื่องอยู่จนถึงทุกวันนี้ พี่จงก็ได้แนะนำหลายคนเพื่อนๆในตลาด ก็กินหลายคนกับพี่จง เขาก็บอกว่าตอบว่าดีดีหมดค่ะ หายถึง ไม่เป็นโรคก็กินป้องกันไว้นะคะเพื่อนๆ อย่ารอให้ป่วยอย่ารอให้เป็น เพราะว่าที่ผ่านมาพี่จงคิดแต่ว่าตัวเองสุขภาพแข็งแรง เมื่อปี57 58มีคนแนะนำพี่จงก็ไม่สนใจเพราะคิดว่าตอนนั้นตัวเองแข็งแรงอยู่ไม่เจ็บป่วยอะไร ก็ ไม่ซื้อกินคิดว่ามันแพง ทุกวันนี้สามีบอกว่า ถ้าไม่มีก็จะไปขายนามาซื้อเพื่อให้ เมียอยู่ กับ ครอบครัว อันนี้จะฝากไว้ให้ทุกท่านเป็นข้อคิดนะคะ สำหรับคนที่ยังแข็งแรงอยู่ก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง อยู่กับเราอยู่กับคนที่เรารักเสมอตลอดไปค่ะ และหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่สำคัญ พี่จงก็ขออนุญาตแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณผู้ที่มอบโอกาสนี้ให้พี่จง ได้มาแบ่งปัน ให้กับทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับผมนี่ ฟังพี่จงนะครับโอ้น้ำตาซึมไปด้วยเลยนะทั้งเขาเรียกนะ ทั้งดีใจอิ่มเอมใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่า นะเป็นกำลังใจนะครับให้อีกหนึ่งเสียงนะครับที่ทำให้ เนาะเป็นการเอาใจช่วยนะครับแล้วก็ดีใจนะครับยินดีที่ได้ผ่านเรื่องราว เกี่ยวกับสุขภาพนะครับผ่านสิ่งที่ไม่ดีมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ หายเป็นปลิดทิ้งแล้วนะครับงั้นก็ ขอ เลข5นะครับเป็นกำลังใจให้พี่จงหน่อยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับพี่จงหน่อยนะ โอเคนะครับเลข5รัวๆเลยนะเป็นกำลังใจให้กับพี่จงด้วยนะครับ นะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงตบมือนะครับแต่ว่าถ้าได้เห็นเลข5แล้วนะครับอยากให้พี่จงรู้ไว้ว่าพวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นไงบ้างนะครับกับเรื่องราว การดูแลสุขภาพนะครับการแบ่งปันการก้าวข้ามก้าวผ่านนะครับปัญหาสุขภาพที่บอกเลยว่า ต้องรุนแรงแล้วล่ะนะครับเกี่ยวกับมะเร็งนะครับก็ แล้วก็เราได้รับฟังเรื่องราวดีๆนะครับทั้งอีกทั้งนะครับเป็นการบอกบุญด้วยเนาะ เราหายดีนะครับเราดีขึ้นนะครับเราสามารถที่จะส่งต่อสุขภาพดีๆแบบนี้นะครับบอกเล่าเรื่องราวแบบนี้นะครับให้กับผู้คนรอบข้างนะครับ ทั้งคนรอบข้างของพี่จงด้วยใช่ไหมครับที่เป็นทั้งตับทั้งไตเนาะแล้วก็สามารถทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับนอกจากเราดีด้วยตัวเราคนเดียวแล้วเนี่ยมันสามารถส่งต่อสุขภาพดีๆเหล่านี้เนี่ยให้กับคนรอบข้างได้ด้วยนะครับแถมยังสามารถทำเป็นรายได้ได้ด้วยนะครับเป็นรายได้เสริมได้ด้วยนะครับเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่จงมากๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่จงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการมาแบ่งปันเรื่องราวให้กับเราทุกท่านได้ฟังในวันนี้นะครับก็ รีบไปหาทานซะนะครับอย่ารอให้เป็นนะครับพี่จงบอกเลยว่าอย่ารอให้เรานะครับอย่ารอให้ร่างกายเราต้องมีปัญหาก่อนนะครับเราถึงจะนึกที่จะดูแลมันนะครับเราใช้มันทุกวันเราควรเริ่มต้นดูแลตั้งแต่วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครยังหา ตัวช่วยอยู่นะครับ Magi Plus Roxburgh Plus Life Essential นะครับเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับท่านนะครับถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะครับแนะนำ ติดต่อนะครับผู้ที่แนะนำหรือส่งลิงก์นี้ให้กับท่านนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม เจ้าสัวมากินะครับน้องนิดนะครับก็ต้องขออนุญาตล่ำลากันไปอีกครั้งแล้วนะครับแล้วเราจะกลับมานะครับกับ การแบ่งปันดีๆแบบนี้นะครับในทุกวันอังคารนะครับและวันศุกร์เนาะนะครับในรายการ Share to You นะครับแต่จะเจอกับผมแบบนี้ทุกวันอังคารนะ นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอ ลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการเข้าร่วมรับฟังนะครับในการแบ่งปันวันนี้ด้วยนะครับก็สวัสดีนะครับไว้เจอกันใหม่ครับอาทิตย์หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ